สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องbondz2runฮะวันนี้เรามา ซ้อมวิ่งยาวกันฮะ กับรองเท้าคู่ใหม่ครับ นี่ครับเผยโฉม รองเท้าสุดโต่ง ของค่าย adidas ครับ นี่ฮะ Adidas Adizero ครับ นี่ Prime X แต่คู่นี้จะเป็นเวอร์ชั่นของ STRUNG ครับ STRUNG โห ก็ หยิบมาก็ น้ำหนักก็ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควร แต่ว่าโฟมนิ่มมากครับ แล้วก็ <laughs> สูงมากด้วยเนี่ย ดูข้างหลังดิ โฟมสูงมาก เย้ วันนี้เราจะมาลองรองเท้าคู่นี้กัน First Run ครับผม
เรามีที่เพาะกุญแจปะล่ะ
เอาไว้รถเราปะ
เราจะมาลองสวมใส่กันฮะ
เราใส่ไว้ในนี้
ครั้งแรก
หรือว่าจะเอาไว้รถเราก็ได้ เพราะเราก็ อะไรวะ เอาน้ำไว้รถถือมา
ลิ้นมัน ค่อนข้างนุ่มฮะเหมือนโปร3แต่จะหนากว่า ตัวรองเท้าก็ค่อนข้างนุ่มดี ไม่แข็งเหมือนโปร3โปร3ก็จะมีบางจุดอะ อย่างจุด ตรงส้นตรงเนี้ย ตรงขอบตรงเนี้ย ตอนที่ได้โปร3ใหม่ๆก็ค่อนข้างแข็งนะ ตรงเนี้ย ตอน first run ครั้งแรกอะก็ โดนกัดตรงบริเวณที่ส้นเนี่ย แต่ว่า ไม่รู้ว่าไอตัว STRUNG คู่เนี้ยมันจะกัดหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองกันฮะ
เขาจะให้เข้าไปตรง แต่ละ ก็ลงตัว แล้วถึงถ้าอันนี้ไม่รู้เลยเคยวิ่งเดิน
สวมใส่ก็ รู้สึกดีฮะกระชับ ความรู้สึกคล้ายๆกับ เรียกว่า Flyknit คล้ายๆ Flyknit ผ้า STRUNG คล้ายๆ Flyknit นะฮะ อันนี้คือความรู้สึกตอนใส่แต่ว่าตอนวิ่งเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่า มันดีไหมไอ้ผ้า STRUNG เนี่ยแต่ว่าสูงมากเลยรองเท้าอ่ะ เหมือนวิ่งบนส้นสูงอะฮะ วันนี้เนี่ยผมมีโจทย์วิ่งที่เป็นโจทย์ของ long run 20 กิโลเมตร แล้วก็สิ่งที่จะทดสอบในวันนี้เนี่ยกับรองเท้าตัว Prime X Strung เนี่ยของผมเนี่ยตอนนี้เรายืนอยู่ที่มหาลัย มหิดลศาลายาครับก็จะเป็นการวิ่งรอบใหญ่ซึ่งในแต่ละรอบเนี่ยมันจะมีความยาวถึง 2.8 กิโลเมตรในรอบหนึ่งถ้า 20 กิโลเมตรก็จะวิ่งประมาณ 7 รอบฮะและทุกๆ 1 รอบนั้นเนี่ยผมจะ ลด pace ลง 10 วินาที pace ที่เราจะเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น pace ของ 540 ครับแล้วก็ไปจบที่ pace 440 เดี๋ยวมาดูกันว่า feeling ของเจ้าไอ้ Prime X Strung เนี่ยมันจะมันขนาดไหนมันจะแหกกฎมากน้อยขนาดไหนก็ต้องมาลองกันฮะ บาย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่แลบแรกจะเป็น pace ของ 540 มาลองรองเท้ากันฮะ ไปเริ่ม รอบแรกฮะใช้เวลาไป 15.56 เดี๋ยวมาเทสกันต่อฮะว่าในเพสที่ มันลดลงเนี่ยมันตอบสนองได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวมารีวิวกันตอนท้ายฮะไป อันนี้ รอบที่2ฮะ ระยะ 5.6 กิโลโหวันนี้อากาศค่อนข้าง อบอ้าวครับ เดี๋ยวมาต่อในเซต ที่ 3 ก็จะเป็นเพส 520 ครับ รอบนี้เดี๋ยวผมจะถือกล้องไปด้วย เพราะว่าบรรยากาศเริ่มช้าแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นตัวรองเท้า
จริงใช่ไหม
แล้ว โชคดี
เออไป เดี๋ยวเอาไม่ทัน
วันนี้กลุ่ม เพื่อนป๊อปกับอีลิทอ้อมวิ่งลองรัน น่าจะเพจ6 ครึ่งฮะ ส่วนผมก็ มาเทสรองเท้าอะ <laughs> ก็ น้องขาวจั๊วเลยฮะ สวยดีฮะ รองเท้าขาว feel รองเท้าพละสมัยเด็ก <laughs> แล้วเดี๋ยวมาต่อกันเซตที่3ฮะ เซตที่3ก็จะวิ่ง pace 520 ไปลองถือ GoPro ไปด้วยฮะ ไป feeling เนี่ยรอบที่3นี่ก็ จะเริ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เริ่มเข้าที่เข้าทางอะ เหมือนกับ รอบแรกมันจะแบบไม่ชินกับรองเท้า
เรื่องไม่ค่อยเยอะ
เฮ้ยหมอมอยนะ
เหม็นใหม่ว่ะ
เฮ้ย
ขิงขิง บ้านทุ่งโพด
เออ ในการวิ่งแต่ละรอบผม เอา auto lap 1 กิโลออก เราจะได้รู้ว่า ในการวิ่งแต่ละรอบเนี่ยเราวิ่ง pace อะไร เมื่อกี้ pace 520 เหนื่อยมากเลย น่าจะร้อนแหละ เดี๋ยว ผมอาจจะเก็บกล้องละ เฮ้ย เดี๋ยวมา test กันอีกทีตอนท้ายคลิป ที่จะรีวิวกัน ไปตอนท้ายคลิปไป
A few moments later.
ร้อนฮะ ว่าแล้วเชีย ตอนนี้ วิ่งได้มารอบที่4 เพส 510 ฮะก็ฝนตกแล้วฮะ ร้อนมากเลย เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งดูว่าฝนจะหยุดหรือเปล่าถ้าไม่หยุดก็ไม่แน่อาจ จะวิ่งต่อฮะ ตอนนี้ก็ชั่วโมงแล้วระยะก็ 11.12 ฮะ รอบที่4 เมื่อกี้ไปต่อเซตที่ 5 มาครับ ก็ แต่เซตที่ 5 ก็ฝนตกแหละปล่อยๆ พอมาจะขึ้นเซตที่ 6 ฝนเริ่มหนักแล้ว ก็ เหมือนจะจับ feel อะไรได้บางอย่างครับ สำหรับไอตัว Prime X เนี่ย เดี๋ยวดูกันก่อนว่า <laughs> ผมจะไปต่อเซตที่ 6 ที่ 7 ไหม <sighs> ตอนนี้ มันเริ่มเขาเรียกว่า ยังไงเดีย พอ pace มันเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เหมือนกับไอตัว Prime X มันเริ่มวิ่งดีขึ้นนะ อันนี้ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวผมลอง pace ที่ลึก ไม่ใช่ลึก <laughs> pace ที่ลึกกว่านี้อีกเซตที่ 6 ผมจะเป็นเซตสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวลองวิ่ง กลางฝนดู ดูว่ารองเท้ามัน หนึบ สมคำเล่าลือไหมสำหรับรอบสุดท้ายของผมตอนแรกตั้งไว้ 440 ถ้าเป็นรอบที่ 7 ฮะแต่ตอนนี้มันเป็นรอบที่ 6 เป็นรอบสุดท้ายแทนก็เดี๋ยวอาจจะวิ่งที่เพส 430 ดูฮะ เดี๋ยวมาลองดูฮะเซตสุดท้ายไปถือกล้องไปด้วย เซตสุดท้ายแค่2 โล ฝนตก หายใจยากมากเลย เดี๋ยวพักเหนื่อยแล้ว มาสรุปกัน first run ครับ จบแล้วฮะวันนี้ <laughs> DNF โจทย์ไปเซตหนึ่งก็ จาก 7 เซตที่ 20 โลก็เหลือ 6 เซต ที่ 16 กิโลครับ ครับผมก็โจทย์จะเป็นโจทย์ Negative หรือ Progressive วิ่งลด pace ทุกๆ 1 รอบฮะ ก็วิ่งตั้งแต่ pace test 540 ตอนนี้มาจบที่เซตที่ 6 ที่ pace 424 ครับ ก็ ลอง test รองเท้าดู แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยมีฝนตกมาในช่วงของเซตที่ 4 ก็ดีครับ ถือว่าเป็นการทดสอบรองเท้า กับพื้นที่เปียกเป็นครั้งแรกด้วยเลย ก็สำหรับตัว ADIZero Prime X Strung เนี่ย สำหรับ First Run ของผมนะ ความรู้สึกคือ มันเหมือนกับAdios Pro 2 ที่มัน firm ขึ้นที่มันแน่นขึ้นที่มันสูงขึ้น จากสเปคที่ผมดูคร่าวๆก็คือเขาใส่โฟมของ Lightstrike Pro ขึ้นมา 3 แผ่น คือรองเท้าแบบ สูงมากครับ รองเท้าค่อนข้างสูงมาก เวลาล้มเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ เวลาวิ่งไปเนี่ย ตอนเซตแรกก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันขามันจะพลิกหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอมาเซตที่2 เริ่มดีขึ้นฮะ แต่ว่ามีจุดหนึ่งฮะ ที่ผม ได้เหยียบก้อนหินพอดีเลยอ่ะ เหยียบปุ๊บ อู้ มีความรู้สึกว่า โอ้ย อันตรายนะเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเพื่อนที่ซื้อคู่นี้ไปแล้วไปวิ่งในทางที่มันมีหิน หรือว่ามีทางที่ต่างระดับค่อนข้างเยอะเนี่ย ผมว่า อาจจะอันตรายหรือเปล่า เพราะว่ารองเท้ามัน สูงถึง 49 มิล สูงมาก ข้างหน้าสูง 41 ข้างหลังสูง 49 50 เนี่ยฮะ เนี่ยที่รองเท้าเขียนอยู่ เนี่ยผมให้ดู นี่ฮะ 50 โอ้โห สูงมากฮะ เนี่ยหนามากเลย ดูดิ รองเท้าหนามาก ก็โดยรวมฮะผมว่าPrime X Strung เนี่ย pace ที่ใน pace 540 เนี่ย ผมยังไม่ค่อยรู้สึกถึงความเด้งเท่าไหร่นะ อันนี้ความรู้สึกครั้งแรกในการวิ่งครั้งแรก แต่ว่าพอ มันเริ่มลด ลงไปที่ประมาณสัก pace 5 510 แล้วก็อีกเซตหนึ่ง5ถ้วน อีกเซตหนึ่งมา 424 เนี่ยรู้เรื่องเลยครับ สำหรับไอตัวความเด้งของรองเท้าเนี่ย มันส่งออกมาแบบค่อนข้างเร็วฮะ เร็วมากก็คือ เหมือนคุณสามารถกดแล้วเหมือนมอไซค์แรงๆอ่ะมอไซค์เครื่อง 1000 ซีซีบิดนิดเดียวไปเลยครับ อารมณ์นั้นเลยฮะ <laughs> โอ้ใช้ได้ใช้ได้สำหรับ Prime X ผมว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะต้องไปลอง test ความเร็วที่ ระยะมินิมาราธอนดู ว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับวันนี้เป็น first run ครั้งแรกที่เอามาลองวิ่ง long run test ฝนตกพอดี แล้วก็ test แต่ละ pace ที่ใช้งานก็ ทำออกมาได้ดีครับสำหรับตัวเจ้า Prime X Strung เนี่ย รองเท้าวันนี้รองเท้าผมเปียกด้วยนะฮะ เนี่ยเปียกชุ่มเลย ก็ มันก็ระบายดีอยู่เหมือนกันฮะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าถ้ามันเปียกแบบหนักๆจนน้ำแฉะออกมาเลยเนี่ย มันจะสามารถวิ่งได้ปกติไหม แต่ว่า ตอนที่ผมวิ่งในพื้นเปียกก็ วิ่งได้ดีครับ เกาะถนนดีมาก ก็ดีเยี่ยมฮะ สำหรับในคลิปของช่องบอนทูรันในคลิปถัดไปอาจจะเป็นคลิปของงานวิ่งที่ กำแพงแสนที่เป็นระยะอัลตร้ายังไงก็ ฝากติดตามช่องบอนทูรันแล้วฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยฮะ ยังไงวันนี้ขอฝาก First Run ของเจ้า เนี่ยฮะ <laughs> คู่สีขาวน้อง สีขาวสวยงามมาก <laughs> ไงฝาก ช่องบอนทูรันไปด้วยฮะ วันนี้ขอตัวไปพักก่อน สวัสดีครับ